สำหรับผู้ไม่เคยสนใจกับการภาวนาพุทโธแล้ว <coughs> ก็เห็นว่า พุทโธนี้สู้ เพลงลูกทุ่งลูกกรุงไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนจึงหลั่งไหลไปหา ฟังเพลงลูกทุ่งลูกกรุงเสียมากต่อมาก ลืมคำว่าพุทโธไปเสีย แต่ถ้าเป็นนักภาวนาแล้ว คำว่า เพลงลูกทุ่งลูกกรุงนั้น มัน เป็นถังขยะไปเท่านั้น พุทโธนี้เลิศเลอที่สุด พระพุทธเจ้าเราตรัสรู้ขึ้นมาจากการภาวนา เพื่อความรู้จะเรียกว่าพุทโธก็ไม่ผิดเพราะคำว่าพุทโธแปลว่าผู้รู้ พระองค์ บำเพ็ญภาวนาเพื่อทรงรู้ทรงเห็นตามหลักความเป็นจริงแห่งสภาวธรรมทั้งหลาย จนได้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาเป็นพุทโธอย่างเต็มดวง นี่คือพระพุทธเจ้าของเราเป็นผู้เลิศเลอด้วยการภาวนาพุทโธ พระสงฆ์สาวกที่ได้สดับธรรมจากพระพุทธเจ้า <coughs> ซึ่งสอนในการภาวนาเกี่ยวกับเรื่อง เพื่อความรู้ความเห็นส่วนบทธรรมใด ที่จะเป็นคำบริกรรมนั้นก็ไม่ขึ้นอยู่กับคำว่าพุทโธอย่างเดียว แล้วแต่จริตนิสัยของผู้ชอบภาวนาเช่นธัมโมก็ได้ ถ้ายัง จะเอาสังโฆก็ได้สำหรับชาวพุทธเรา ในทั้งสามคำนี้คำใดคำหนึ่งเป็นคำบริกรรมแล้วจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวของจิต จิตไขว่คว้าหาที่พึ่ง หาความสุขความเจริญแต่ความสุขความเจริญไม่ทราบว่าอยู่ที่ใด ก็ไขว่คว้าไปตามความโง่เง่าเต่าตุ่นของตนซึ่งมักจะเจอตั้งแต่ความทุกข์ซึ่งผิดหวังไปเสีย ด้วยเหตุการณ์ที่ไม่เคย เสาะแสวงหาความสุขที่ถูกทาง จึงต้องอาศัยบทคำ แนวทางที่ให้ถูกทางเช่นท่านสอนให้ภาวนา เพื่อใจจะได้สงบ <coughs> ลงกับธรรมบทใดบทหนึ่งเช่นพุทโธเป็นต้น <coughs> พุทโธนี้เป็นเครื่องยึดของใจ <coughs> ใจถ้าไม่มีที่เกาะที่ยึดแล้วก็ไขว่คว้าผิดผิดพลาดพลาดสุดแล้วหาความสงบไม่ได้กลายเป็นความทุกข์ขึ้นมาแก่ตนเอง ท่านจึงสอนให้มีบทธรรมที่ถูกต้องดีงามเป็นเครื่องยึดของจิต เช่นพุทโธบ้าง ธัมโมบ้าง สังโฆบ้างแล้วแต่จะถูกจริตนิสัยของตน แล้วก็นำคำบริกรรมที่ถูกจริตเช่นพุทโธพุทโธเป็นต้น เข้าสู่จิตใจยึดคำว่าพุทโธเป็นคำบริกรรม มีสติ จดจ่อต่อเนื่องกับคำบริกรรมนั้นไม่ให้จิตสายแสออกไปสู่อารมณ์ซึ่งเป็นข้าศึกต่อจิตใจ ที่มักจะฉุดลากใจออกไปสู่อารมณ์ที่เป็นพิษเป็นภัยนั้นเสมอ จึงต้องห้าม <coughs> หักห้ามใจไม่ให้ออกไปสู่อารมณ์เหล่านั้นด้วยคำบริกรรม แทน เช่นพุทโธพุทโธถ้ามันอยากจะคิดไปมากก็ให้ตั้งพุทโธตั้งสติให้ดี บังคับให้มาก จิตเมื่อ <coughs> ได้รับการอารักขาคือการ ควบคุมรักษาเสมอแล้วก็ย่อมไม่คิดในทางที่ผิดเช่นคิดทางกิเลสนั้นเป็นสำคัญมาก จิตจะมี ความสงบตัวเข้ามากับคำบริกรรมคือพุทโธพุทโธ ความรู้กับพุทโธก็เลยกลมกลืนเป็นอันเดียวกัน